ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แม่ถอนฟ้อง ด้านอัจฉริยะบอกหมดหน้าที่แล้ว แม่พนิดายื่นถอนคำฟ้องคดีตรง ออกจากศาลจังหวัดนนทบุรี และศาลได้ยกเลิกวันนัดไต่สวนคำฟ้องในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ ด้านอัจฉริยะบอกว่าหมดหน้าที่ของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ล่าสุดวันนี้ เจ็ด กรกฎาคม หกห้า มีรายงานข่าวว่าคุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธิน แม่ของแตงโม ได้ถอนฟ้องคดีฆาตกรรม แตงโม กับกลุ่มบุคคลบนเรือสปีดโบ๊ทจากศาลจังหวัดนนทบุรี ด้านอัจฉริยะยอมรับ บอกหมดหน้าที่ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ย้ำทำดีที่สุดแล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางพนิดาศิรยุทธโยธิน แม่ของแตงโมนิดา นักแสดงสาวผู้เสียชีวิตจากการพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ได้ยื่นถอนฟ้องสำนวนคดีที่นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ยื่นฟ้องผู้ต้องหาบนเรือสปีดโบ๊ทต่อศาลจังหวัดนนทบุรีไปก่อนหน้านี้ ในความผิดคดีอาญารวม แปด มาตรา เป็นคดีฆาตกรรม โดยนางพนิดาได้ยื่นถอนคำฟ้องคดีตรงออกจากศาลจังหวัดนนทบุรี และศาลได้ยกเลิกวันนัดไต่สวนคำฟ้องในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้แล้วเช่นกัน ด้านนายอัจฉริยะยอมรับว่า แม่ของแตงโมไปยื่นถอนคำฟ้องคดีฆาตกรรมที่ศาลแล้ว จากนี้ไปก็ถือว่าหมดหน้าที่ของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม พร้อมระบุว่าที่ผ่านมาทำดีที่สุดแล้วในส่วนของคดีแตงโม จากนี้ไปก็ยังคงเดินหน้าช่วยเหลือเหยื่อผู้เสียหายในคดีอาชญากรรมอื่นๆต่อไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที เอ็น เอ็น Thailand ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ